พี่น้องคะตอนนี้ก็ถ่ายพรีเวดดิ้งยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าต้องออกไปบ้านพักก่อน เพราะว่าต้องไปไลฟ์สดกลุ่มปิดแต่งหน้าให้คุณแม่นะคะ พี่น้องคะแล้วก็ให้วินเนอร์มารับนะคะ เมื่อกี้วินเนอร์ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางค่ะ เพราะว่า ดูรถดีๆนะ เพราะเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้านี้ก็คือถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะทุกคนค่ะมีคิวถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็คุยงานเยอะมากเลยเมื่อเช้านะคะ แล้วก็อ่าแบ่งเวลาตอนนี้ให้พ่อบีทให้พ่อบีทถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่กับช่างภาพนะคะ แม่ปอก็ปลีกตัวนะคะปลีกตัวมาที่บ้านพักนะคะกำลังเดินทางกันค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางไปบ้านพัก แล้วก็แต่งหน้าทำผมเตรียมไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็ผู้คุณพ่อพ่อบีก็จะตามมานะคะเสร็จงานเย็นๆก็จะตามมานะคะพี่น้องค่ะตอนนี้พวกเราขอเดินทางก่อนนะคะ ไปบ้านพักค่ะ ก็สิเบลธโน
เอา
เออเดี๋ยวถามก่อนอย่าเพิ่งไปตั้งแต่ตั้งแต่ได้รถมาแล้วสุดโอเคไหม
รู้สึกโอเคมากครับ
แบบไปไหนมาไหนก็สะดวกใช่ไหม
สะดวกแล้วก็สามารถขนของได้ด้วย
ขนของแม่ปอพี่น้องเต็มหลังรถหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านพักนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักแล้วนะคะ แต่ว่าอุ๊ย ลมพัดผม เอาเพื่อสีหัวค่ะแค่
เอาข้อถือข้อ
แต่หิวข้าวมากเลยค่ะคุณยังไม่กินข้าวเช้าเลยขอกินข้าว วันนี้ในครัวก็จะมีแกงเขียวหวานไก่
เพราะว่าก่อนจะมีแต่ขายไก่เพราะว่าหมูมัน
หมูไม่มี
หมูขาดตลาดมันก็เลยมีแต่ไก่ อันโลด โลด ไปโลดเจ้าบ่
อืม สมพออยู่ตลาดเขาเจ้าขาหมูหน่อย
แม่นหมูมันถูก หมูก็เลยหน่อยผู้ใดไป
อันนี้แกงเขียวหวานไก่ก็ น่องไก่อกไก่แล้วพี่น้องบ่แม่นโครงไก่เด้ บ่แม่นโครงไก่คือเขาเจ้าใส่ร้ายเด้ แม่นบอกป้าต้อย
อย่าใส่ร้าย แม่ครัวแสงทองเด้อ
อืม ซื้อแตะโครงไก่ให้เขากินว่าซั่น มีแต่กระดูก
จะกระดูกเตี้ย
ข้าวเหนียวจ้ำเลย ล่าสุดผู้บ่าวกินปลาแดกไปเนาะ
ไม่แซ่บ
หิวข้าวไปหน่อยมาหั่นกินข้าวแต่เช้าเพราะว่าเฮ็ดงานแต่เช้า จะกินลูกค้าก็มาจะกินลูกค้าก็มาพี่น้องมื้อเช้าก็เลยบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
ยังไม่บ่ได้เด็ด
ทำไงกัน
กี่คู่พี่สาวพี่ปอ
มาคุยงาน สองคู่ เอาเขาถ่ายไปเล่นคู่หนึ่ง คนละมัน กลับมา สาม มาคุยงานสาม ถ่ายไปได้หนึ่งเป็นสี่
ว่าไปเห็นบ่ได้เอาไป เบิ่งละซื้อต้นนั้นน่ะมาไว้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนแต่งหน้ากันเลยนะครับ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว แม่พี่ไปไหนวะ อยู่กระเป๋าหรือเปล่า
ยังหมดเลยเปิดไหม
เราก็จะมาแต่งหน้าให้วินเนอร์ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว บอสจะลงมานะครับ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าสีสีเทากันนะครับ
วี
ก็แต่งสีเทาไง
พี่ปอเนี่ยไปโกนหนวดก่อนได้ไหม
มาเร็วๆ
ลืมลืมลืม
นักร้องลืมโกนหนวดค่ะทุกคนค่ะ ต้องไปโกนหนวดก่อน นักร้องต้องไปโกนหนวด เดี๋ยวแม่ปอนั่งรอแป๊บนึง
แม่นครับ
ป้าคุณพ่อขึ้นรอเดี๋ยวซู
ผลิตภัณฑ์ใหม่
สวัสดีครับก็คือเป็นเหลื่อมๆมาท่านแม่
ไฟข้างหลัง
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตราโฟดี
กาแฟ โฟร์ ดี โฟร์ คือเลขอะไรเลขสี่
อ่า
กาแฟสี่ดี
โอ้
โฟร์ ดี สี่ ดี ภาษาไทยเลขสี่ไง
ที่มาที่มา
สี่
ว่า
โฟแปลว่าสี่
ดี
โอ โอ้
โฟดี
กาแฟ สี่ดี
แฮะ
ขออนุญาตอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเตรียมชุดก่อน แต่งตัวก่อนสิบ่ทันอยู่
แป้งหมดหรือยังแม่
หมดแล้วกำลัง
หมดเลยอาจจะว่า
ก็ให้ทำทำตรงนี้ให้มันแบบ
ต้องเกรงใจ
ให้มันเป็นทรงจังซี่นะ
ตอนเฮาร้องเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนั่นไปเฮาสิกระหนุงกระหนิงบ่แบบว่า
จ้า
ประมาณไว้เว้าหยอกอิหยังกันขึ้นไปนำแม่นบ่ตอนหนุ่ม
ไปเบิ่ง นี่ล่ะก็ยังเขาบอกเมื่อวานล่ะคือพอสมัยเขาเป็น จีบกันใหม่ๆนะเขาเนาะอันนั้นอันนี้แต่บัดนี้พอตั้งแต่ลงมาปุ๊บเขาก็
อ๋อเออเออเออ
ตกมาปีนี้คือเป็นจั่งซี้เนาะมันคือบ่คือสมัยเขาจีบกันใหม่ๆก็ได้ สมัยตะกี้หุ่งเฮืองเฮ็ดหยังก็ อันขายถ้าว่าขายเขาก็ได้จักว่าจักสอบไปขายเขาเขาราคาเขาก็ดีนั่นสินะเขาก็เขาอันนี้เอา ส่งเขาหม้องนี้เอาจ้ะ
อ๋อได้ได้ได้
เมื่อซีไปแล้วนะ
เรื่องเขาอื่นมา
มาใส่เดินแรงกายมาล่ำเมืองแล้ว
โอ้ยคือยังบ่ออกมือก็แล่นรวมกันแล้ว
ยโสธร
ก็เห็นแหวนที่มันใส่รองพื้นปะ สั่งมาตั้งห้าร้อยกว่าบาทนะของน้องเมย์แต่ว่าใส่รองพื้นไง
แต่ว่าในช่วงนั้น เฮาสิหนุ่มนาเขา
ฉันเหรอ
เขาจะฝากช่วงหลังจากสี่
มันเป็นแหวนแบบว่า
จ้านะ
ผสมรองพื้น
เล็กดูด
นี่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 เขาจะได้ออกทีหลังไอ้แพ้ว
แหม เวลาเราลงรองพื้นใช่ไหม
อ๋อ
ก็บีบรองพื้นใส่
ไอ้แพ้วลำผู้ไทยเร็วๆก็เป็นเขา
ก็ต้วยใส่มือเรานี่แหละ
นุ่มนะขาวสาวน้ำเกลือเขา
อืมเดี๋ยวเพิ่ม texture ก่อน
ผู้ใหญ่บ้านแกชอบแบบนี้
ใส่สุดของ
อะไรนะ
สิมาหนุ่มบ่าว
เขาก่อน
ว่าจะไปแต่งหน้าดาราก็เลยสั่งมาให้
แม่นจ้ะเพราะตั้งแต่แล้วๆปุ๊บเขาก็สิอันอันช่วงนี้แล้วๆปุ๊บไอ้พีก็สิออกกับไอ้แพ้วเขา
แล้วก็แต่งหน้าดารานะตอนเนี้ย
หมาย
ก็ค่อย
ก็
ถึงอะไรอ่ะ
มาเปลี่ยนชุดช่วงนี้
ไงก็แต่งหน้าดารา
เออช่วงยายจืดเอาช่วงนี้เด้อ
แม่นแม่นจ้ะเออเอาเอาช่วงนี้แล้วสิเนาะ
แม่นแม่น
อุปกรณ์แต่งหน้า
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ก้อนไหนลงไปเราขอนแก่นปล่อยน้ำออกไป ผู้เห็นเขาแล้วเขาแต่ง
ทำเบาๆหน่อยได้ไหม
รับสิ่งไอ
ลืมตาค่ะ
เออช่วงนี้ก็จะเป็นไม่ออกไปกับเออไม่อยู่กับไอ้เตย
มันก็รออยู่
โอเค
หน้าเขาดีอะเนาะ
โชว์เพลงหล่นเกล้าเผ่าไทย
วันนี้สายกอกับสายขอใช่ไหมฮะรอบเพลงช้ากับรอบเพลงเร็ว
ฮะ
อืม
ชิงช้าสวรรค์เนี่ย
วงดนตรีลูกทุ่งชิงช้าสวรรค์
ใช่
สายกอกับสายขอ
ครูเพลงมาวันนี้วันนี้ครูโชว์มาเลย เราจะได้โชว์คนอะไร
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาไว้แบบแตะรองพื้นนู่นนี่นั่นไง
เออ เออทำไมไม่ใช้บ้างอ่ะ
แบบผสมรองพื้น
ปกติลงบีบแต่บีบแต่บีบแต่มือ
ตัวไอโรดปะ
ไม่ได้ระดับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจ้าของบริษัทนาริตะไลฟ์แอนด์บริษัทแพลชัมมิ่งนาริตะขอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัด
ว่าทำรถกูกูไม่ได้ปะ
สามบริษัทกรุ๊ป
ถอดก่อน
ทรีกรุ๊ป
ทำไม
เท่าไหร่เนี่ย
เออ
เท่าไหร่ร้อยหนึ่งที่ไหนอะ
เออร้อยหนึ่งเองปรับเจ๊ปอซื้อมาใช้หานิ้ว เออดูสวย
ว่ามันเป็นแบบว่าบีบเราบีบของพื้นใส่พื้นแล้วก็
เนี่ย เห็นแต่เขาอันแต่แกมีอันอันนึงเป็นแผ่นมันที่บีบอยู่นะ
เวลาผสม
อืมใช่แผ่นนั่นแหละ
ใช่ไหม แต่ไม่เคยบีบสักที
มันมีอยู่อันแผ่นใหญ่เราอยู่ไหนไม่รู้มีกระเป๋าอยู่อันหนึ่งมาใส่ตะเกียคือเก่า
หรือเป็นเพราะอย่างนี้ที่แบบหน้าไม่ว่างขึ้นสิวอะที่เราไม่ใช้
ก็
ไม่เกี่ยวหรอก
อาจจะเป็นเพจได้นะแม่
แต่เขาไป
ลองใช้ตัวนี้อาจจะดีขึ้น
เขาไป
ผู้ใหญ่บ้านแกงไม่ปอแล้วอืม
เอาจานมาก็ได้ เวลาไปงานเจ้าสาวในใส่ผมนี้ไม่มันมันมันมาเพียงแค่นี้เพิ่น สั่นปองลายเฮาแบบสุดฤทธิ์พี่น้อง
ใครล่ะปองลายบ้าเหรอ ล้นเก้าอุ้ย
ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติอ๋อโมเมนต์ แม่ไม่บ้านเศร้าหลายอยู่บ่แม่ไม่ แม่ไม่ก็
พี่น้องว่าจะเฝ้าเศร้าเด้อ
ปังอีหลีเขาสอข้อบันเป็ด
เดี๋ยว
เออ
ฉัน
เราก็
กลับไปนี่ก็สิได้ไปอีกเด้อนี่
บอยายฉันนั่นหัวว่าสั่นจะว่าอาบันเป็ดคือยังอันข่อยกับบ่เข้าติ๊กต็อกได้เทื่อเนาะแต่ก็เลยไปเข้า
กลับไปนี่ก็สิได้ไปอีกเด้อนี่
เจ้าเนี่ยมันเด้งขึ้นมาโหลดเอามันคือเด้งถึงมือแต่สะดอก ร้อยวันพันปีมันคือบ่เด้งสินะ
ไปโอ๊ย แม่หนูไปอาบน้ำก่อนเด้ออย่าเฝ้าจบไหลแม่บ่นะ
เดินไป
พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อบัตรเด้อบอกได้เลยว่า บอกอีกแล้ว เลือดแฮง
เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี
เอาเหรอ
นึกถึงชิงช้าสวรรค์เลยอะ
ไม่เพลงนี้เหมือนแบบ เหมือนเข้ากับวงเรามากเลย
จริงเหรอ
เฮ็ดให้เขางงกันปะเนี่ย
เนื้อหาแบบถ้าเปรียบเทียบเราเป็นประเทศไทยไงเราก็เป็น
ขอบคุณค่ะ
อืม
แค่เพียงข้าวส่งจางใครลืมของไทย นั่นนี่
คนละเพลง
เอาเหรอ
มั่วมากคนละเพลงสยามเมืองยิ้มแล้วนะ
อันนั้นมัน อันนั้นยิ้มหน่อยนะอืม
เอาเหรอ อ๋อ
อันนั้นเพลงชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ
อ๋อ
เป็นเพลงที่คนเอาประกวดเยอะมากเลย
อ่าแม่
นี่ก็ชิงช้าสวรรค์ปะทุกเพลงตั้งมาเนี่ย
อืม
ก็ยังบอกว่าสายกอหรือเปล่า
อันนี้ใส่ อุ้ยไม่ได้เอาชุดนั้นมา
เริ่มจาก
เอาชุดลายเสือมาทุกคน
รอบแชมป์ออฟเดอะแชมป์
คือบ่ได้เบิ่งอ่ะ ดากรถแหมเพราะว่าเขาเขาบ่อยคือมันตกอยู่แล้ว
ถ้าเอาไทยเห็นหัวคอยขึ้นพ่อไม่ไม่มือที่ว่าจะไปอุดรแม่ เออลั่งอะไรอย่างเจ้าเฮียนน่ะนะ
เออล้างล้างข่อยไปงานเจ้านั่นล่ะ
หลับตา
เบิดเลยเบิดแอดเลียดเลยชุดตัดมาใหม่บ่ทันได้ใส่ก็มี
คือพ่อ
เจ้าเสียบ่ว่าข่อยกลับมาแล้วแล้วปึ๊บตื่นเช้ามาข่อยกลับไปเบิ่งอีกเด้นั่นน่ะ จนว่าฮอดบ้านเจ้า แล่นรถอีกรอบนึง
จะชั่วโมงกว่านี่
โอ
ชั่วโมงก้ว่า
ย เสียเซลล์เลย
เขาไล่ซอยเลย
พี่น้องจำได้บ่คันแม่นผู้ติดตามเนาะไปงานกับป้าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่อุดรตะกี้ สุดแม่วัสลีนตกรถน่ะพี่น้องเขาใส่ลัง
ใช้ฟอร์ดรถฟอร์ดนะน้องอย่างนั้น รถกระบะอย่างนั้น
รถกระบะ
นั่นล่ะ ขั้นสูง
พี่น้องเอ้ย
ผมมีเอาชุดล่ำ
ก็มันก็มันว่าเออบ่ได้ใส่ชุดลำเลยมื้อนั้นขึ้นชุดธรรมดา
เอาโต๊ะเราก็บ่เห็นเลยบอก
บ่เห็นเลยจ้ะ
โอ้ บ่มีหมอลำผู้อื่นใส่แน่บ่บ่ผ่านตา
คิดว่ามันเฮียเหรอเขาเขาอาจจะเก็บไว้ข้างทางสินะมันขวางรถนะสินะคิดว่าเด้
โอ้
เออเหรอ
สวย
ไม่เลย
หืม
น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่า
มันมี
เว้ายามใดข่อยก็อันนี้ยามนั้นพี่น้อง
เออน่ารัก
พี่น้องหน้าดีขึ้นแล้ว
อุ้ยเล่ามันเอ็นเหรอเด้อปอลนี่
อีหลี
มันหลายให้
ต้องใส่อีกสองจุด พับด้วยนะ
ต้องทำอีกราว
ขนาดสามมาคักแล้วเนี่ย
อืมต้อง
บอซื้อมัน
ต้องทำ
ต้องใส่ระหว่างระหว่างตรง
เพิ่ม
สองนั้นแล้วก็สองนี้ ให้มันอีกสองจุดจากจากซียู
เดี๋ยวต้องทำใหม่
เอ็มดาว
เอ้ยเนาะ เรียนใหม่เรื่องไหน